อยากติดตั้ง Ubuntu บนเครื่อง พี ซี หรือบนเครื่องเซิร์ฟเวอร์จริง แต่ไม่รู้ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง จะทำอย่างไรดี สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาจารย์จะแนะนำทุกท่านนะครับในการที่จะทำแผ่นอ่าจะไม่เรียกว่าทำแผ่นละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แผ่น ซี ดี ไม่มีแล้วครับ แล้วก็หาซื้อยากมากนะครับ เราจะทำตัวแฟลชไดรฟ์ที่สามารถเป็นตัว bootable หรือว่าใช้ boot ในการติดตั้งตัว Setup ของตัว Linux Ubuntu เขาทำกันอย่างไร ในวิดีโอคลิปนี้มีคำตอบครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะรับชมความรู้ดีๆนะครับ อาจารย์ฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเวลามีความรู้อัปเดตใหม่ๆ ให้กับท่านด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับอ่าเรามารับชมกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าหลายท่านนะครับ หรืออาจจะเป็นน้องๆมือใหม่นะครับ ที่อยากจะลองฝึกติดตั้งตัว Linux Ubuntu นั้นนะครับ บางทีก็จะไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราจะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ เราถึงจะทำแผ่นทำแผ่นบูตสมัยก่อนเรียกแผ่นบูตนะ เพราะว่าเราเริ่มติดตั้งจากตัวแผ่น ดี วี ดี หรือแผ่น ซี ดี นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยพวกสื่ออตัวแผ่นต่างๆ มันไม่มีขายแล้วนะครับ เลยต้องเปลี่ยนวิธีการมาติดตั้งจากตัว Thumb Drive หรือว่าตัว Flash Drive นั่นเองนะครับเรามาชมวิธีการเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาที่ตัวเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็ให้เราค้น keyword คำว่า Ubuntu เว้นวรรคดาวน์โหลดนะครับ ค้นคำนี้ไปนะครับ เราจะเจอลิงก์แรกเลยครับนะครับ ให้เราคลิกดาวน์โหลด Ubuntu Desktop นะครับเดี๋ยวเราจะทำการโหลด Ubuntu ตัวล่าสุดเลยนะครับ ยี่สิบจุดศูนย์สี่จุดหนึ่ง T แอล ที เอส นะครับเราก็สามารถกดตัวนี้ปุ่มสีเขียวตรงนี้เพื่อดาวน์โหลดได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะครับนะครับ จากนั้นรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะทำการเริ่มดาวน์โหลดไฟล์ Ubuntu ให้เรานะครับ จะสังเกตว่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ เร็วช้าก็ขึ้นอยู่กับว่าเน็ตของเรานั้นมีความแรงแค่ไหนนะครับตรงนี้จันโหลดมาแล้วนะครับเคยโหลดมาแล้วนะครับ มีความจุประมาณ สองจุดหก กิกนะครับ ขออนุญาตที่จะยกเลิกการดาวน์โหลดนะครับ จะได้ไม่ทำให้วิดีโอนี้ยาวเกินไปนะครับ ขออนุญาตยกเลิกนะครับ เพราะโหลดมาแล้วนะครับ back กลับไปที่หน้าเมื่อกี้นะครับ ในการทำตัวแผ่นหรือว่าทำตัวตัวดิสในการบูตนั้นนะครับ เขาจะมีคำแนะนำบอกเรานะครับที่ด้านล่างนะครับ Easy way to switch to Ubuntu นะครับ ในส่วนของ Windows Form from Windows นะครับ มันจะมีเมนูนี้ครับ How to create bootable U S B stick นั่นคือตัว flash drive นั่นเองบน Windows ทำยังไงนะครับ ลองคลิกเข้าไปอ่านดูนิดนึงนะครับ น้องๆจะได้รู้ว่ามันมีวิธีการอย่างไรนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ สิบ วิธีการ โดยเล่าให้ฟังโดยคร่าวๆอย่างนี้นะครับ เขาก็จะบอกวิธีการ ว่าเราจะ ใช้ ยู เอส บี stick ทำตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ ก็จะมีวิธีการบอกนะครับ ความต้องการของระบบเบื้องต้นนะครับอันนี้ต้องเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือเราจะต้องมี พื้นที่ของตัว ยู เอส บี stick เนี่ย หรือว่า thumb drive ของเราเนี่ย flash drive ของเราเนี่ยมี สี่ กิกครับ จะต้องมีพื้นที่ว่าง สี่ กิกนะครับ ใช้ Windows เอ็กซ์ พี หรือสูงกว่า และที่สำคัญจะต้องมี tool ตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า Rufus นะครับ เป็น Open Source ฟรีนะครับ แล้วก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือในการ write นะครับ ตัว Bootable ยู เอส บี stick ได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ง่ายมากนะครับ และที่สำคัญเราจะต้องไปโหลดตัว ไอ เอส โอ ไฟล์ ซึ่งเราโหลดมาแล้วเมื่อขั้นตอนเมื่อกี้นะครับนะ เราโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเค หน้าตาของ อการดาวน์โหลดนะครับ ตัวตัว Ubuntu นะครับ ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ที่เราโหลดมานะครับ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของหน้าตาของการ ใช้งานตัว ยู เอส บี selection นะครับ ในตัว Rufus นั่นเองนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะครับ อ่าแล้วก็เลือกขั้นตอนตรงนี้เป็นเรื่องของ Rufus ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา โหลดตัว Rufus กันนะครับ คลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ Rufus นะครับ มันก็จะมาที่หน้าตาของตัวซอฟต์แวร์ rufus dot ie นะครับ ก็จะมีการโชว์หน้าจอให้เราดูเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะบอกคุณสมบัติของซอฟต์แวร์ว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้าง ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ครับ Rufus สามจุดหนึ่งสาม นะครับ เราสามารถคลิกที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ อ่านะครับ Rufus จันก็โหลดมาแล้วเช่นกันนะครับ เป็นซอฟต์แวร์เล็กๆตัวหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับเรามาลุยกันเลยครับ อ่าเปิดโฟลเดอร์นะครับ อ่าให้เราคลิกที่ตัว อ่า Rufus ได้เลยนะครับ สามจุดหนึ่งสาม อ่าจากนั้นนะครับ ให้เราเลือกตัว boot boot selection เนี่ยนะครับ มันเป็น ไอ เอส โอ นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ ไอ เอส โอ ในการ boot นะครับ นะ เลือกตรงนี้ครับ ไปดูว่าตัว ไอ เอส โอ ของเรานั้นนะครับ มันเก็บไว้ที่path ไหนนะครับ ก็ค้นดูนะครับ ส่วนมากแล้วจะอยู่ใน This Computer Download นะครับ ให้เราคลิกได้เลย อ่านะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกว่า drive ที่เราต้องการ เขียน แผ่นไอตัวโทษทีครับตัว flash drive เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เราใส่ ใส่ตัว thumb drive ว่างๆเข้าไป อ่าตอนนี้อาจารย์เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่า ตัว flash drive นี้ชื่อว่าตัว flash drive นะครับ อยู่ที่ไดรฟ์ G มีความจุ แปด กิกครับ ซึ่งตรงกับคุณสมบัติ คือเขาต้องการอย่างต่ำ สี่ กิกนะครับนะ โอเค เรา bootable เป็นตัว Ubuntu ยี่สิบจุดศูนย์สี่ นะครับ ถูกต้อง ตรงนี้ partition scheme เป็นมีอะไรบ้าง ต้องเป็น เอ็ม บี อาร์ นะครับ เพราะว่าตัวที่ boot ได้นั้น เราจะต้องมีการฝังอะไรบางอย่างครับ ไปที่ Master Boot Record นะครับ ทุกอย่างถูกต้องนะครับ ตรงนี้เป็น Ubuntu ถูกต้องนะครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับ โอเค เมื่อทุกอย่างพร้อมก็กด Start ได้เลย จากตรงนี้จะมีการเตือนเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการมีการโหลดไฟล์เพิ่มจากอินเทอร์เน็ตนะครับ บางทีเราอาจจะตกใจ เอ๊ะ ไปแอบโหลดอะไรในอินเทอร์เน็ตมาไหมนะครับ มันต้องการ สองไฟล์เพิ่มตรงนี้ มันก็จะไปโหลดมาครับ ตรงนี้ตอบ yes ได้เลย อ่า แล้วก็มันก็จะแนะนำบอกเราว่ามันจะทำการเขียนแผ่นให้เรา เอ่อ โทษทีนะครับ เขียนตัว flash drive ให้เรานะครับ เป็นในรูปแบบของตัว ไอ เอส โอ image นะครับ recommend ตอบโอเคได้เลย นะครับ เตือนเราอีกครั้งหนึ่งครับว่าข้อมูลที่อยู่ใน flash drive ของเราความจุ แปด กิกนะครับ จะถูกทำลายทั้งหมดนะครับ มั่นใจไหมว่าข้อมูลจะไม่มี ความสำคัญอะไรนะครับนะ โอเคครับ ลุยต่อ จากนั้นนะครับ มันก็จะทำการ format ตัว thumb drive ของเราอีกครั้งหนึ่ง แล้วเริ่มกระบวนการในการเขียนตัว ยู เอส บี stick หรือว่า flash drive ของเรา แล้วก็มีการโยนไฟล์ที่จำเป็นนะครับ จากตัว ไอ เอส โอ ความจุประมาณ สองจุดหก กิกนะครับ โหลดเข้าสู่ตัว thumb drive ของเรา เพื่อทำเป็น bootable ตัว flash drive ในการใช้ตัว setup นะครับ ขั้นตอนนี้เรารอนะครับ รอจนกว่าเรียบร้อยก็จะเสร็จกระบวนการตรงนี้แล้วนะครับ แล้วตัวไอตัว thumb drive ตรงนี้นะครับ เวลาที่เราออกไปติดตั้งเนี่ยนะครับ บน พี ซี หรือบนเซิร์ฟเวอร์จริงนั้น ก็เราก็อย่าอย่าลืมนะ อย่าลืมไปกำหนดในส่วนของ sequence ในการบูตนะครับว่าเราจะต้องให้ boot พี ซี เครื่องนั้นนะครับ boot พี ซี จริงนะครับ เครื่องนั้นจากลำดับของตัว thumb drive หรือ flash drive ก่อน เป็นอันดับแรกก่อนที่ hard disk จะทำงานนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนกันนะครับ ไปกำหนดใน BIOS นะครับว่าให้บูตจาก ตัว USB stick จาก Flash Drive ก่อนนะครับนะบาง พี ซี หรือบางเซิร์ฟเวอร์บางตัวง่ายมากครับ ก่อนที่เราจะ start เครื่อง พี ซี นั้นนะครับ ให้เราเสียบตัวตัว thumb drive เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัว BIOS มันจะทำการ detect เลยนะ เมื่อเราเข้าไปใน BIOS ปุ๊บมันจะ detect เลยว่าการบูตเนี่ยจะบูตจากตัว USB stick หรือว่าตัว flash drive ของเราก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวนี้มันฉลาดมากนะครับ แต่ถ้าไม่มีให้เลือกเราก็ไปกำหนดเองนะ ว่าอันดับแรกจะต้องบูตจากตัว USB stick ของเรานะครับตรงนี้ก็เขียนมาเกือบเกินครึ่งทางแล้วนะครับ เห็นได้ว่าขั้นตอนนี้รอไม่นานนะครับทำแป๊บเดียวนะครับ ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับเครื่อง พี ซี ของเรานะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นวิธีการง่ายๆที่สุดนะครับ เท่าที่อาจารย์ได้ลองลองเล่นหาเครื่องมือต่างๆมาทำนะครับ แล้วก็วิธีการของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานตามที่เว็บไซต์ของ Ubuntu ได้แนะนำเราว่าควรใช้ Rufus ในการที่จะบูตทำตัวบูต USB stick นะครับ แบบนี้คือมาตรฐานสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยแต่ก่อนจะค่อนข้างยุ่งยากมากนะครับ แล้วก็ความเร็วก็จะไม่เท่ากับในปัจจุบันนะครับ มีเครื่องมือเครื่องไม้ที่ดีนะครับนะตัวนี้เป็นคลิปที่สอนในการทำแผ่นโทษทีครับ ในการทำตัว USB bootable นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในวิดีโอคลิปอื่นๆเนี่ยอาจารย์ตั้งใจว่าจะทำสอนอการติดตั้ง Linux เอยหรือการลงแพ็กเกจนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้นะครับน้องๆเนี่ยอาจจะหาวิธีการหรืออาจจะหาวิดีโอที่แบบสาธิตทุกๆขั้นตอนเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ บางทีไปเจอในเว็บไซต์ต่างประเทศก็บางท่านถ้ามีพื้นฐานภาษาอังกฤษดีหน่อยก็ดีไปนะครับ แต่บางท่านที่ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยเก่งนักนะครับ ก็อาจจะแปลได้บ้างไม่ได้บ้าง อันนั้นก็คือปัญหาสมัยที่จะทำใหม่ๆ เรียนรู้ใหม่ๆนะครับ ก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือจะทำเป็นวิดีโอให้เลยนะครับ จะทำให้น้องๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาสายในของ Network Admin เนี่ยรู้สึกว่าอืมมาดูตรงนี้แล้วเข้าใจไม่เข้าใจหรือไม่ทันตรงไหนก็สามารถที่จะทำการเปิดวิดีโอนั้นเพื่อดูซ้ำได้นะครับ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สุดๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีข้อเสนอแนะนะครับ อยากให้อาจารย์ทำเขาเรียกว่าอะไรฮะ สื่อวิดีโอคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ในสาย Linux อะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะแนะนำกันมาได้นะครับ เดี๋ยวจะมีเวลาว่างก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับนะครับ ก็คิดว่าอยากจะเผยแพร่ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ถนัดในเรื่องของการใช้ Linux แล้วก็ตัว FreeBSD นะครับ หลายท่านอาจจะรู้จักอาจารย์นะ ถ้าเป็น Network Admin ในยุคประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าอาจารย์เป็น คนที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ตัว FreeBSD อะไรต่างๆ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้าเราเป็น Linux ไม่ตระกูลใดก็ตระกูลหนึ่งนะครับ แล้วเรา ศึกษาได้ตระกูลหนึ่งแล้วเนี่ย ตระกูลอื่นๆก็จะมีรูปแบบคำสั่ง การใช้งานที่คล้ายๆกัน นะครับนะ ตรงนี้เดี๋ยวเรารอรอสักครู่นะครับ กระบวนการ write แผ่นก็ยังคงทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ไปละ เจ็ดสิบห้าจุดแปด นะครับ ถ้าครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเรียบร้อยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีการตัว write ในไฟล์ที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ตัว ไฟล์ system squeeze นะครับ ตัวนี้ก็จะมีการโยนเข้าไปในตัว ตัวไดรฟ์ของเรานะครับ ซึ่งมีขนาดโตมากเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เขารายงานว่ามีขนาดประมาณ สองกิกนะครับ ก็ให้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะจะไม่ได้หยุดการทำงาน นะครับ มันมีไฟล์ที่โตนะครับ ก็รอ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเหลือไฟล์ System อีกไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะแล้วก็มันก็จะทำการ เขียนต่อให้กับเรานะครับ เจ็ดสิบเก้า ละนะครับ รอไปสักพักหนึ่งนะครับ ใกล้เสร็จละนะครับ อีกแป๊บหนึ่งอีกอึดใจเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับในการ write ตัว ไอ เอส โอ นะครับ เราก็สามารถเลือกตัว เวอร์ชันที่เราต้องการได้นะครับ มันที่จันเห็นค่อนข้างที่จะ stable มาก ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า พี ซี ของเราเนี่ยมันมีสเปคที่ไม่ค่อยแรงมากนะครับ เราก็อาจจะใช้เวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ เป็น Ubuntu เวอร์ชันอย่างเช่น สิบแปดจุดศูนย์สี่ ไอตัวเวอร์ชัน สิบแปดจุดศูนย์สี่ เนี่ยก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่คนนิยมใช้ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ อืมจันค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีบั๊กไม่ค่อยมีอะไร นะครับ แต่พอดีว่าเห็น ยี่สิบจุดศูนย์สี่ ออกมาใหม่นะครับ ก็เลยอยากที่จะ มาลอง write ดูนะครับ write เสร็จแล้วก็ จะเอาไปใช้งานจริงด้วยนะครับ เพราะว่าที่บ้านมีโน้ตบุ๊กเก่าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ลง Windows มันก็ช้าละ เลยจะมาเปลี่ยนเป็น Ubuntu Desktop เล่นแบบชิลๆดูนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ จะทำการสาธิตการ install ตัว Ubuntu เวอร์ชันตัวนี้ครับ ยี่สิบจุดศูนย์สี่ ให้เราดูนะครับ ถือว่าเป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ Ubuntu ทำเขาเรียกว่าทำ interface เนี่ยออกมาค่อนข้างง่ายนะครับ ง่ายแล้วก็ ผมคิดว่ามันค่อนข้าง friendly มากเลยในการใช้งานนะครับ คนที่ใช้งาน Ubuntu ในส่วนของตัว Graphic Mode เนี่ยจะค่อนข้างชอบมากเลยนะครับตรงนี้รออีกนิดนึงใกล้เสร็จแล้วนะครับ เก้าสิบสามจุดห้า แล้วครับ ระหว่างรอเราก็คุยกันด้วยนะครับ ให้ให้เราได้ความรู้บางอย่างเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคบางอย่างนะครับ อ่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ เก้าสิบแปด แล้วครับ อีกนิดเดียวครับ อีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ตัว กระบวนการของการ write ตัว ยู เอส บี stick ก็จะเรียบร้อยนะครับ เมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะครับ ไอตัว Thumb Drive ตรงนี้ก็สามารถเอาไปใช้งาน boot เพื่อ install จริงได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวพวกไฟล์ System เนี่ยถูกโยนเข้ามาในตัว Thumb Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้บอกว่า ready ละพร้อมละ เราก็ close ได้เลยนะครับ อ่า กระบวนการ write ตัว ยู เอส บี stick ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ write เสร็จนะครับ จะสังเกตว่าตัว Thumb Drive ของเราก็จะมีการเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็น Ubuntu ยี่สิบ ขีดศูนย์ นะครับ แล้วก็เมื่อกี้มันมันเป็น Thumb Drive ที่ว่างอยู่ ตอนนี้มันมีการ write ตัวไฟล์ System ที่ใช้ในการ install ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ตัว Thumb Drive ตรงนี้พร้อมแล้วครับ เอาไปบูตกับ พี ซี หรือเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำการ install Ubuntu ได้เลยครับ ขอให้สนุกกับการฝึกติดตั้ง Ubuntu หรือใช้งานจริงนะครับ ขอบคุณที่ตามชมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ